เรื่องเลยเนี่ย อ่ะพี่ไปบนเอาออกให้น้องหน่อยลูก โอ้ยน้องสน ตัวนี้อะไรนะ ชาอะไร
ชาร้อน
ตัวนี้ชาร้อน ชาร้อนทำไมซนอย่างเงี้ยลูก เมื่อคืนทั้งคืนเลยมั้ง อ่ะเอาออกให้ชาร้อนหน่อยลูก
มันเอาออกไม่ได้
ลุ้นลุ้นลุ้น <laughs> แมวซน
เอามันจะ ให้มันเดินออกมาได้ไหม
ช่วยน้องหน่อย
บอกให้มันเดินออกมา
ไม่ได้ตัวติด
ได้ไหมลูก
แขนมันก็ติด
อ่ะมามามาเดี๋ยวย่าออกให้ เอาไงดีเนี่ย ให้อยู่อย่างนี้เลยดีไหม ดีไหมลูก ดีไหมครับใบบุญ ตอบ
ไม่ บอไปหยิบที่ตัดลวด
เป็นเต่าเลย
ยา
อยากเป็นเต่าเหรอลูก
ไม่อะ
อ้าวอ้าวตกลงเป็นแมวหรือเป็นเต่าเนี่ยซนจังเลยเนี่ย เดี๋ยวทุบทิ้งเลย
จริง
เดี๋ยวออกให้ลูก เดี๋ยวออกให้นะ เดี๋ยวพี่ไปบุญเอามาละ เอาออกให้น้องหน่อยลูก บอสบอสครับ บอสช่วยพี่หน่อยลูก
ครับ ต้องทำอุปกรณ์ก่อน
นี่ไง นี่ไง บุญบุญบุญไม่ตัดตรงนั้นแล้ว ดึงออกได้เลยลูก ได้แล้วได้แล้ว
เยอะสิ เยอะสิ มันไม่ยอมออกอ่ะ
เอางี้เลย
ออกแล้ว
ไหนไหนออกยังลูก โอ้เจ็บไหมเนี่ยเจ็บไหม อุ้มน้องไว้ อุ้มน้องไว้
ทำอุปกรณ์ยังไม่เสร็จเลย
อ่ะเอาน้องไปส่ง โน่นแม่ยืนรออยู่ ฝนก็ตก ฝนตกด้วยลูก